สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านที่กำลังเดินช้อปปิ้งอยู่ที่ บริเวณลานโปรโมชั่นแกรนด์ฮอลล์ค่ะ ขออนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์นะคะ แจ้งโปรโมชั่นสุดพิเศษกับเสื้อยืด Easy Wear 3 แถม 1 ค่ะ คุณลูกค้า 3 แถม 1 กันเลยวันนี้ เนื้อผ้าดีนะคะ คุณลูกค้า ใครไม่เชื่อแวะมาชมตรงนี้เลยกับเสื้อยืด Easy Wear ผ้านิ่มมาก 3 แถม 1 กันไปเลยตัวละ 190 บาท ประหยัดสุดๆกับโปรโมชั่นนี้ ใครที่ชื่นชอบในส่วนของเสื้อยืดนะคะ อีกหนึ่งแบรนด์ที่ค่อนข้างได้รับความนิยมนะคะ กับเสื้อยืด Easy Wear คอกลม อ๋อวันแม่วันแม่อ๋อ อ่ะ เปิดด้วยสีวันแม่เลย เมื่อกี้ก็ไป mix sale วันแม่ มา Easy Wear Easy Wear วันแม่หน่อย อ่ะเสื้อยืดคอกลมคุณลูกค้าคะ3แถม 1 กันไปเลยวันนี้กับแบรนด์ Easy Wear อ่ะมาดูตัวละ 190 บาทอ่ะคุณลูกค้า F1 ตัวก็ได้ หรือใครจะใช้โปรโมชั่นสุดคุ้ม 3 แถม 1 กับเสื้อยืด Easy Wear เนื้อผ้าดีมาก คอกลมคุณลูกค้า คอกลม Easy Wear 3 แถม 1 ตัวละ 190 บาท ซื้อ 3 ตัววันนี้จ่ายน้องในราคาเพียง 570 บาท รับไปเลย 4 ตัว รับไปเลย 4 ตัวจ่าย 570 บาท ตกเฉลี่ยแล้วตกตัวละ 142 บาท โอ้โห พิเศษจริงๆ คุณลูกค้าพิเศษจริงๆ สวัสดีพี่ต้อยนะคะ เรามีนัดกันแล้วพี่ก็ไม่ไปนะวันนี้ โอ้ย ไม่ไปจริงๆใช่ไหมจะไปพี่จะไป เดี๋ยวไปแน่อ่ะมาดู 190 บาท 190 บาท 3 แถม 1 คุณลูกค้าจ่าย 570 บาท รับไปเลย รับไปเลย 4 ตัว ตกตัวละ 142 บาท จากปกติต้องจ่ายน้อง 190 ถ้าซื้อตัวเดียวจ่าย 190 ถ้าซื้อ 3 ตัววันนี้ แถมฟรี 1 ตัว เหลือตัวละ 142 บาท โอ้โห มาดูสีกันเลยคุณลูกค้ารีบๆไปเดี๋ยวพี่ต้อยจะรอนานนะคะ สีฟ้าจ้า นี่ 193 แถม 1 คุณลูกค้า จ่าย 570 บาท จับคู่กันมาซื้อก็ได้คุณลูกค้า ถูกมากจาก 190 เหลือ 142 บาท 3 แถม 1 กับเสื้อยืด Easy Wear สีฟ้าไปแล้วค่ะ มีสีอะไรอีกเอ่ย ไหนพี่ขยับ อ่ะชมไปเรื่อยๆค่ะสีเหลืองค่ะคุณลูกค้าเรามีไซส์ไหนบ้างนะ มีไซส์นะคุณลูกค้า S M L XS ถึง 2XL เลือกไซส์ได้อ่ะชมสีก่อนอ่ะอันนี้เหลืองแบบเหลืองอะไรเนี่ย เหลืองเข้มนะ คอวีเหลืองเข้มจากตัวนี้คุณลูกค้าคอวีเหลืองเข้ม190 บาทซื้อ3แถม1วันนี้ตกตัวละ142 บาทจ้ะอ่ะเหลืองเข้มไปละเหลืองอ่อนมาหน่อยนี่ อ่ะ อันนี้เหลืองอ่อนค่ะคุณลูกค้าอันนี้ อ่ะ สีเหลืองอ่อนตัวนี้ก็190 บาทซื้อ3ตัววันนี้เหลือตัวละ142 บาทใครจะรับทักมา F 570 รับไปเลย4ตัวย้ำ Easy Wear จาก190 วันนี้เหลือ142สีเหลืองอ่อนไปแล้วจ้ะมาสีถัดไปค่ะ ส้มแป๊ดก็มีใครที่มีผิวขาวใส่ส้มแป๊ดผิวคุณลูกค้าจะออร่าขึ้นมาทันทีกับส้มสีนี้หรือคุณลูกค้าที่ชื่นชอบเป็นพิเศษผิวคล้ำก็ใส่ได้แต่ว่าตัวนี้มันจะช่วยขับคุณลูกค้าที่มีผิวขาวอยู่แล้วขาวขึ้นไปอีกแล้วน้องแนะนำเลยนะเสื้อสีนี้นะคุณลูกค้าใส่กับกางเกงสีขาวโอ้โหพี่เริ่มกลัวลำโพงเราแล้วทำไมมันดังโคกเคกโคกเคก เอาพี่ขยับหน่อยนะอะ ตัวนี้คุณลูกค้าสีส้มตัวนี้ใครรับไปน้องบอกให้เอาไปใส่กับบังพี่ไปเลยหนูบังพี่ไปเลย <laughs> เอาไปใส่กับกางเกงสีขาวโอ้โหใครไม่มองนี่กลับมาหาน้องเลยนะจ๊ะวันนี้3แถม1 190 บาทจ่ายน้อง3ตัว570เหลือ142สีส้มไปต่อจ้า สีถัดมาค่ะสีน้ำตาลสีน้ำตาลกำลังพอดีไม่เข้มไม่อ่อนตัวนี้ก็190 บาทซื้อ3ตัวจ่าย570นะจ๊ะรับไปเลย4ตัว เอาง่ายๆจ่าย570รับ4ตัวไปเลยคุณลูกค้าหมดหรือยังเอ่ย อ่ะ สีเทาค่ะสีเทาอันนี้ก็เป็นเทากำลังพอดีคุณลูกค้าเทาใส่ได้กับทุกสีนะคะกางเกงสีเข้มกางเกงสีอ่อนใส่ได้หมดใครจะรับเทาตัวนี้เป็นเทาคอวีนะคะคุณลูกค้า190 บาทตัวละ190 บาทซื้อ3แถม1ค่ะ สีถัดมาค่ะอันนี้สีอะไรนะพี่ตาลายละ เฮ้ยเขาครบ12สีเลยนะเสื้อยืด Easy Wear สีอะไรอันนี้ สีแดงนะ อ่ะ Easy Wear เสื้อยืดสีแดง190 บาทรับ3ตัวแถมให้อีก1ตัว ซื้อ3ตัวแถมให้อีก1ตัวเนื้อผ้าดีมากเนื้อผ้านิ่มใส่สบาย190 บาท190 บาทก็ถูกแล้วซื้อ3ตัวรับเพิ่มอีก1ตัวกับราคาเฉลี่ยแล้วนะคะตกตัวละ142 บาทค่ะสีถัดมาค่ะ มาต่อที่สีม่วงเอ๊ะสีม่วงนี่แอบมีอะไรพิเศษอยู่ไม่มีนะ อ่ะสีม่วงอันนี้คอกลมหรือคอวีเอ่ย สีม่วงคอวีคุณลูกค้า3แถม1กันไปเลยเดี๋ยวปกติเราขายราคาเท่าไหร่190นี่ราคาพิเศษหรือยังหรือ ราคาปกติ190 บาทราคาปกติ190 บาทคุณลูกค้า F น้อง3ตัวนะจ๊ะ F 3ตัวรับไปเลย4ตัวเฉลี่ยจาก190เหลือ142 บาทสีม่วงใครจะรับคุณลูกค้าแคปหน้าจอมาเลยเลือกสีมาเลยนะคะเลือกให้ครบ4ตัวน้องแนะนำให้ F4 F3 ไปเลยจ่าย570 บาทนะคะรับไปเลยตกตัวละ142 บาทไปต่อจ้า ยังนิ่งอยู่นะ ไม่สนใจเสื้อยืดน้องเลยนะคุณลูกค้า อ่ะไม่รับเลยเหรอไม่รับน้องไปต่อนะคะ เอาเดี๋ยวก่อนโปรโมชั่นนี้น้องไม่ได้มีตลอดไปนะคะโปรโมชั่นนี้เราถึงวันไหนลูก ถึง 24 สิงหานี้นะคะคุณลูกค้าโปรโมชั่นนี้ถึงวันที่ 24 สิงหาคุณลูกค้าที่เดินอยู่หน้าร้านกำลังเดินมาได้ยินเสียงอยู่แวะมาดูก่อนนะคะเสื้อยืด Easy Wear 3 แถม 1 กันไปเลยค่ะอ่ะมาดูแบบที่ 2 เป็นแบบคอซ้อนบ้างอ่ะเสื้อยืดเป็นคอซ้อนคอซ้อนดียังไงอ่ะ ผ้าจะหนาขึ้น แล้วคอเขาจะซ้อนสีอื่นให้ ตัวนี้เป็นคอซ้อนสีฟ้าคอซ้อนสีเทาสวยๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าราคาแค่220 บาทเอง220 บาทกับเนื้อผ้าแบบนี้นะคะคุณลูกค้าผ้าหนามากกับเนื้อผ้าแบบนี้คุณลูกค้าคุ้มมาก220 ก็คุ้มแล้วซื้อตัวเดียวจ่ายน้องแค่220ยังไม่พอยังไม่พอถ้าลูกค้ารับน้อง3ตัววันนี้น้องแถมไปเลยอีก1ตัวกับเนื้อผ้าแบบนี้คุณลูกค้า Easy Wear เสื้อยืดคอซ้อน220 บาท F 3ตัวจ่าย660 F 3ตัวจ่าย660ยังไม่พอรับไปอีก1ตัวฟรีไปเลยค่ะ เฉลี่ยนะคุณลูกค้าถ้าคุณลูกค้าใช้สิทธิ์ F3 จาก220จะเฉลี่ยตกแล้วเหลือ165 บาทเท่านั้นตัวละ165 บาทมาดูต่อค่ะ Easy Wear คอซ้อนถัดมาค่ะอันนี้เป็นน้ำเงินใช่ไหมสีม่วงนะพี่เชื่อหนูพี่เชื่อหนู <laughs> สีม่วงแต่งซ้อนสีชมพูตรงนี้คุณลูกค้าอันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะคะขอบคุณสำหรับ1ไลค์2ไลค์ลอยมานะคะขออีกได้ไหมคะ ถ้าไลค์มาแล้วเสียงจะดีขึ้นนะคะเสียงเริ่มหายละอ่ะคุณลูกค้าตัวนี้220 บาท220 บาทนะคะซื้อ3ตัวจ่าย660พอซื้อ3ตัวจ่าย660แถมไปให้อีก1ตัวก็เท่ากับว่าคุณลูกค้าซื้อ4ตัววันนี้ จ่าย660รับไปเลย4ตัวเฉลี่ยตกตัวละ165 บาทโอ้โห คุณลูกค้าที่ชมอยู่คือไม่ได้สัมผัสเนื้อผ้าไงอาจจะลังเลเพราะฉะนั้นยังไงถ้าอยากจะรับโปรโมชั่นนี้จริงๆน้องแวะให้มาดูมาลองสวมมาลองใส่ถูกใจแล้วค่อยซื้อกับ Easy Wear 3 แถม 1 ค่ะไปต่อจ้า สีบานเย็นก็มาค่ะนี่บานเย็นคอน้ำเงินใช่ไหมเอ่ย <laughs> บานเย็นคอน้ำเงินจ้ะเสื้อยืดคอซ้อน Easy Wear โอ้ลูกค้าหนีเราไปหมดเลย <laughs> ทำไมอ่ะไม่ชอบนะอ่ะ220 บาทคุณลูกค้า220 บาทใครจะรับตัวเดียวจ่ายน้อง220 บาทใครอยากซื้อในราคาสุดประหยัดซื้อ3ตัวแถม1ตัวตัวนี้165 บาทเท่านั้นค่ะไปต่อจ้า มาอันนี้ยังอยู่ม่วงไหมม่วงเทาเป็นม่วงอ่อนคุณลูกค้าสีม่วงอ่อนนะคะสีม่วงอ่อน220 บาทซื้อ3ตัว660นะคะ660รับไปเลย จ่ายในราคา3ตัวแต่ว่ารับเสื้อไปเลย4ตัวนะคะอ่ะใครจะรับม่วงอ่อนคอเทาไปต่อจ้า เราไม่บอกไปต่อน้องเขาก็จะชะงักรอเราอยู่นะ <laughs> เอาอันนี้เรียกว่าเสื้อแตงโมได้ไหมเนี่ย <laughs> รู้สึกเหมือนพี่ไหมเออนะ ใครจะรับคะเสื้อแตงโมทำไมต้องเป็นชื่อเสื้อแตงโมแดงตัดเขียวมาขนาดนี้นะคุณลูกค้าแดงตัดเขียวมาขนาดนี้เอาใครจะรับสีแตงโมนี้ไปเลยนะคะคอซ้อนแตงโมตัวนี้คุณลูกค้า220 บาท220 บาทไม่แพงไม่แพงนะคะใครอยากได้ราคาประหยัด F น้อง3ตัวไปเลยนะจ๊ะ3แถม1จ้า ไปต่อจ้า เหลืองมา เหลืองคอซ้อนเหลืองใสๆเหลืองสว่างสว่างตัดกับน้ำเงินเข้มๆแบบนี้สวยมากมีไซส์ให้คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะจะไซส์ไหนหน้าอกเท่าไหร่สอบถามเข้ามาเลือกสีก่อนแล้วค่อยเลือกไซส์ย้ำว่า220 บาทถูกแล้วยังไม่พอนะคะซื้อ3ตัวแถมให้อีก1ตัวนะคะแถมให้อีก1ตัวเหลือ165 บาทเฉลี่ยแล้วใครจะรับพิมพ์มาเลยคุณลูกค้าที่ชมอยู่จะรับพิมพ์มา F 660 F660 แล้วเดี๋ยวเราดูแลต่อจะรับเป็นสีไหนไซส์ไหนดีนะคะอ่ะมีอะไรอีกนี่อันนี้จะเขียวได้ไหมเนี่ย เขียวมิ้นโอ้เขียวมิ้นตัดฟ้าก็ยังเป็นโปรโมชั่น3แถม1อยู่คุณลูกค้า3แถม1อยู่ใครรับ3แถม1รับไปเลยราคาพิเศษเฉลี่ยให้แล้ว165 บาทจาก220 165 บาทจากราคาปกติ220ใครจะรับ3ตัวพิมพ์มา F660 เขียวมิ้นคอซ้อนสีฟ้าค่ะ ชมพูก็มีสีเยอะมากนะจ๊ะไม่ต้องกลัวเรื่องสีได้ถูกใจกันทุกคนนะคะคุณลูกค้าที่มีแบบเป็นเอฟไปฝากทางบ้านเนาะคุณพ่อก็เลือกสีเข้มๆสีเทาสีกรมอย่างนี้คุณแม่ก็ชมพูฟ้าอะไรอย่างนี้คุณลูกก็แบบสีสันสดใสสีส้มสีม่วงโอ้โหแบบคุ้มมากคุณลูกค้านะคะก็คือ4ตัวตกไปเลยให้คุณพ่อ2ตัว คุณพ่อคุณแม่อย่างละตัวคุณลูก2ตัวอย่างนี้เนาะโอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าโปรครอบครัวนะเลือกไซส์ได้ด้วยเอ้าใครจะตัดสินใจใส่เป็นเสื้อครอบครัวก็ได้นะเอาไปสแกนเป็นครอบครัวก็ได้กับราคาพิเศษแล้วเนื้อผ้าอย่างนี้คุณลูกค้า660 บาทนะจ๊ะรับไปเลย4ตัว660 บาทรับไปเลย4ตัวนะจ๊ะเฉลี่ยแล้วตกตัวละ165 บาทสีชมพูคอซ้อนตัดเทาค่ะ อะไรนะ ตัวนี้ยังเฮ้ยเราโชว์แล้วนี่มิ้นท์หรือเปล่า เอาคนละสีอีกนะโอ้โหอะต่อจ้าสีฟ้าเหรอ โอ้ออกเขียวนะโอ้จ้าจ้าฟ้าออกเขียวนะคะกลัวจะพูดสีผิดนะคะเครียดเครียดไม่เป็นไรคุณลูกค้าที่ชมอยู่นะคะสีเหมือนกันเนาะไม่หลอกนะ สีก็คือตรงจริงเลยกล้องเราไม่หลอกที่เห็นว่าเราสองคนสวยก็คือไม่ได้หลอกนะสวยจริงๆตัวจริงก็สวยนะคุณลูกค้ากล้องนี้ไม่มีหลอกสีไม่เพี้ยนคนขายก็ไม่มีเพี้ยนตรงปกนะจ๊ะใครอยากดูตัวจริงมาดูรับประกันตรงปกทุกคนนะคะ ยกเว้นอย่ามาตอนไหนนะตอนเย็นๆใกล้เลิกงานอาจจะเพี้ยนปกนิดนึง ตอนนี้ยังอยู่แป้งยังได้นะคะ คิ้วยังมาเย็นๆเป็นไงห่างคิ้วหายไหมหายเลยนะ อ่ะมาต่อค่ะตัวนี้เอาจบแล้วใช่ไหมครบหรือยังอ่ะเหลือสีส้มค่ะอันนี้เป็นส้มอ่อนๆคุณลูกค้านี่ส้มอ่อนๆคอซ้อนตัดเทา220 บาทซื้อตัวเดียว220 บาทคุณลูกค้าซื้อ3ตัวจ่าย660ยังไม่พอแถมให้อีก1ตัวเฉลี่ยตกตัวละ165 บาทโอ้โหคุณลูกค้ามันต้องมาดูเนื้อผ้าเนาะมันต้องมาดูเนื้อผ้าแล้วคุณลูกค้าจะรู้ว่า เนื้อผ้าแบบนี้จ่ายเรา165 บาทเกือบจะแบบโอ้โหราคาตลาดอยู่แล้วนะเกือบจะเท่าราคาตลาดอยู่แล้วลดให้ขนาดนี้คุณลูกค้าถ้าไม่มั่นใจมาดูเนื้อผ้าแล้วกันเนาะกับแบรนด์ Easy Wear นะคะเป็นคอซ้อนสวยๆแบบนี้ตกตัวละ165 บาท F ไปใส่กันทั้งครอบครัวโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้เนาะแล้วที่สำคัญสต็อกแน่นสีแน่นไซส์แน่นเลือกไปฝากคุณพ่อตัวหนึ่งคุณแม่ตัวหนึ่งคุณลูกตัวหนึ่งแล้วแต่คุณลูกค้าจะ จัดสรรเลยกับโปรโมชั่นนี้อะ เรียกว่าเป็นโปรครอบครัวดีกว่าเนาะ <laughs> โปรครอบครัวนะจ๊ะเหลือตัวละ165 บาทค่ะ อ่ะสีดำคอซ้อนโอ้โหสีดำเขาก็ทำคอซ้อนมาให้นะ ดำซ้อนดำกันไปเลยนะจ๊ะอันนี้เป็นคอซ้อนที่คุณลูกค้าอาจจะมองไม่ค่อยชัดเป็นดำซ้อนดำสำหรับคุณลูกค้าที่แต่งตัวแนวอะไรอะแนวแบบ dark dark สาย dark นะชอบคำพูดนี้จังเลยสาย dark สาย dark เสื้อดำกางเกงต้องดำด้วยไหม ตั้ง black ไปเลยทั้งหมดเลยก็มีให้ อันนี้น่าจะเป็นคุณพี่นะคะคุณพี่นะจ๊ะก็ยังอยู่ในโปรโมชั่น3แถม1ตกตัวละ165 บาทกับ Easy Wear ผ้าดีดี ไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดนะคะต้องมาสวมใส่ต้องมาลองดูเรามีห้องลองชอบไม่ชอบคุณลูกค้ามาลองได้ย้ำว่าโปรโมชั่นนี้ถึงวันที่ เราไปทีหลังเขาใช่ไหมเขาจะไปก่อนใช่ไหม24 สิงหาคมอยู่กันอีกหลายวันคุณลูกค้ามีเวลาแวะเข้ามานะคะโปรโมชั่นเสื้อยืด Easy Wear 3 แถม 1 อยู่ตรงไหนคะเนี่ยพิกัด ร้านโปรโมชั่นแกรนด์ฮอลล์คุณลูกค้าเข้ามาที่ประตู 3 ประตู 3 ตรงบันไดเลื่อนตรงเข้ามาเลยอยู่ตรงข้ามกับร้านสตูดิโอเซเว่นเนาะอ่ะของยังแน่นสต็อกยังแน่นใครจะรับทักมาค่ะสำหรับวันนี้เสื้อยืด Easy Wear เราสองคนลาไปก่อนนะคะน้องอะไรเนี่ย น้องเฟื่องเหรอน้องเฟื่องลาไปก่อนนะคะอ่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะไปละค่ะ เย้ ไปแล้วค่ะ ไม่มีใครทักอะไรเลยเสียใจอ่ะไม่อยากได้นะ อยากได้แวะเข้ามาคุณลูกค้าแวะเข้ามานะโอเคค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ